วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเอวกางเกงนะสอนวิธีการเย็บเอวกางเกงที่ด้านชิ้นหน้าเราเนี่ยจะเป็นขอบปกตินะคะก็คือเป็นขอบตรงๆธรรมดาส่วนชิ้นหลังเนี่ยจะเป็นเอวยางยืดเพราะว่าหลายคนอยากจะได้แบบข้างหน้าให้ดูแบบสวยงามไม่ต้องดึงยางแต่ข้างหลังเนี่ยดึงยางหลายคนน่ะเย็บไม่เป็นนะคะ คราวนี้คุณครูจะให้เราดูก่อนว่าแบบเนี่ยแบบของตัวกางเกงหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะคะก็คือชิ้นหน้าเนี่ย2ชิ้นเนี่ยมันจะต้องเป็นเอวปกติก็คือหมายความว่ารอบเอวหาร4ได้เท่าไหร่คือเท่านั้นนะคะเช่นรอบเอว28เนาะเดี๋ยวคุณครูวาดให้ดูเลยรอบเอว28หาร4ได้เท่าไหร่7ถูกไหม7 4 28นี่แนะนำก่อนปากกาขีดได้ลงบนผ้าเลยแล้ววิเศษตรงนี้ เธอไปซื้อมาใช้กันเธอจะได้ไม่ต้องซีเรียสนี่ฉีดลบไปเลยเห็นไหม ออกเลยนะ ออกไปเลยอย่างนี้นะ
อ๋อละลาย
มันละลายเลยอ่ะเห็นป่ะละลายไปแล้วเนี่ยเห็นไหม เธอซื้อแบบนี้มาใช้ เพราะว่าคุณครูเป็นคนที่ชอบเอาอะไรมาขีด คุณครูก็เลย <laughs> ตัดสินใจซื้อแบบนี้มาใช้เพราะว่าคุณครูขีดไปเรื่อยเปื่อยอ่ะลากเส้นมานะคะ ประมาณว่าก่อนอย่างนี้ว่าด้านนี้เราจะได้เป้ายื่นหน้านะเป้ายื่นหน้าก็โดยส่วนใหญ่ไม่เกิน7เซนหรอกเธอก็วัดเข้ามาสัก7เซนก็ได้ คราวนี้เอวเนาะอย่างที่ครูบอกก็คือเราใช้7 4 28นะเธอขีดไปก่อน ขีด7ขีด7นะแล้วเธอใช้ไม้บรรทัดนี่เธอโค้งไป นี่ โค้งไปให้มันเป็น เอวที่เป็นรูปลักษณะของความโค้งหรือเธอจะเอาตรงก็ได้เราไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะคะจากนั้น
คู่นี้สามารถใช้ pattern ปกติได้ถูกไหม
ใช้ pattern ปกติมาทำได้อันนี้คือครูจะวาดให้ดูว่าหน้าตา pattern มันเป็นอย่างไรนะ อันนี้คุณครูใช้เอวถึงเส้นเป้าประมาณสัก28ละกันอันนี้ครูไม่ได้เอาตัวใหญ่ เอาตัวเล็กๆ อันนี้คือ pattern เรามีแล้วนะอันนี้คุณครูไม่มีก็เลยสร้างให้เราดูเราจะได้เห็นภาพ
อันนี้ดูได้ในกางเกงมาตรฐานนะคะ
ดูได้ในกางเกงมาตรฐานขาสั้นนะ เนี่ย คราวนี้คุณครูก็คือ ข้างหน้าคุณครูไม่ได้เอายางยืดข้างหน้าคือเอวคุณครูเป็นเอวปกติเลยคุณครูก็วัดนะคะสะโพกของคุณครูก็ประมาณ9คุณครูเอาเอวเอาสะโพก36คุณครูก็วัดไป9แล้วคุณครูก็โค้งเนาะเนี่ยอันนี้คือเอวเนี่ยมันจะพอดีเลยไม่มีเกล็ดไม่มีอะไรเลยนะคือเอวพอดีเดี๋ยวเราก็จะต่อขอบเอวขึ้นไปสำหรับทำเป็นเอวปกตินะ อ่ะคราวนี้ครูก็แบ่งตรงขาออกมา อันนี้ก็คือปลายขาเราธรรมดานี่แหละตัวนี้ใส่ได้เลยนะเนี่ยจะบอกให้เพราะครูทำมามาตรฐานเลย
เฮ้ยครูขีดมั่วๆอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ครูขีดอย่างนี้นะแต่กางเกงตัวนี้ใส่ได้เลยนะ ขีดแบบจ้างแบบนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้อธิบายลึกซึ้งไง
อ๋ออันนี้คือขนาดปกติเลยนะ
เนี่ยคือขนาดปกติที่เอว28สะโพก36ก็คือไซส์เล็กๆอ่ะคนตัวเล็กๆประมาณไซส์ S ไซส์ M เนี่ยใส่ได้นะ
อืม
พอเสร็จตรงนี้ใช่ป่ะเราก็จะได้ชิ้นหน้า2ชิ้นเดี๋ยวเราตัดชิ้นหน้าออกมาเลยชิ้นหน้าก็คือ ที่เราบอกกันไงว่าชิ้นหน้าเนี่ยคุณครูจะให้มันเป็นเอวปกติเนี่ยก็คือได้ชิ้นหน้าละ2ชิ้น
ครูมันหายไปแล้วนะ
มันหายไปแล้วเห็นไหมมันวิเศษมากมันวิเศษมากแต่คราวนี้ ครูก็ต้องสร้างชิ้นหลังไปด้วยเพราะครูต้องยึดเส้นด้วยกันนะคุณครูก็ขอขีดก่อนขีดเส้นก่อน อันนี้คือเส้นสะโพกคุณครูขีดต่อเนื่องมาเพราะว่าคุณครูต้องทำชิ้นหลังคราวนี้เส้นเป้าเนี่ยเส้นเป้าชิ้นหลังให้ต่ำลงมาสักเซนหรือเซนครึ่งเพื่อช้อนก้นเรานะคะคราวนี้ ตรงนี้นะคะคือขาหน้ากับขาหลังเนี่ยมันจะเท่ากัน ตรงส่วนที่เป็นตะเข็บข้างนะไม่ใช่ส่วนที่เป็นด้านหน้านะอันนี้5 นิ้วครึ่งครูขีดไว้ก่อน เพราะครูต้องใช้ด้วยกัน อันนี้เราจะทำในลักษณะที่เราดึงยางนะมันจะง่ายนี่ขีดตรงขึ้นไปเลย อันนี้ก็ขีดตรงขึ้นไปเลยเนี่ยถ้าดึงยางหลังไม่ต้องหาเอวก็คือขีดตรงแต่ว่าให้เส้นเอวที่มันเป็นเส้นอะตรงกันแบบเนี้ยเนี่ยตรงกันแบบเนี้ย เนี่ยคือเส้นเอวคือเส้นเอวตรงกันกับชิ้นหน้าแต่ว่าไม่ต้องเอาเอวเข้าเห็นไหมชิ้นหน้าเอวจากศอกเข้าอันนี้คือชิ้นหน้า F คือชิ้นหน้า
อันนี้ข้างบนเนาะ
นี่คือเอวนะส่วนอันนี้คือชิ้นหลังครูสามารถขีดได้เยอะแยะเลอะเทอะแบบนี้เพราะว่าครูลบออกนะ
เอาไปซักก็ออกอะ
ไปซักก็ออกแล้วอันนี้หลังก็คือแบ็คนะคะเนี่ยชิ้นหลังนะ
อันนี้ไม่ได้ว่าเร็วเกินไปนะครับอันนี้คือ
นี่คือเราสามารถไปดูได้ในคลิปที่ครูสอนสร้างกางเกงตัวนี้คือครูจะเย็บให้ดูคุณครูก็เลยมาขีดในผ้าเพราะคุณครูไม่มีแบบนะ
อันนี้สอนเย็บนะ
คุณครูก็เลยมาสอนเย็บนะอันนี้ไม่ได้สอนสร้างแบบนะอันนี้คือครูสอนเย็บนะจ๊ะ
เดี๋ยวคนจะบอกว่าทำไมเร็วจังครู
หลายคนบอกอะไรเนี่ยครูสอนเร็วไม่ได้เร็วเลยอันนี้คือ คลิปของการเย็บแต่คุณครูไม่มี pattern คุณครูก็เลยสร้างอีกรอบนึงแต่คนที่มีความรู้พื้นฐานแล้วเนี่ยตามครูเนี่ยสบายบือเลยเนี่ยได้กางเกงอีกตัวหนึ่งด้วย นี่คือครูจะมาสอนเย็บแต่ครูไม่มีแบบไม่มี pattern ครูก็เลยมาตัดตัวนี้เสร็จแล้ว คือให้ดูว่า pattern นะถ้ามันเป็นข้างหน้าเอวปกติเนี่ยก็คือเอาเอวหาร4เลยแต่ข้างหลังเนี่ยไม่ต้องหารใช้ตีตรงจากสะโพกขึ้นไปเนี่ยแหละแค่นี้ให้จำแค่นี้นะ แล้วเราก็ตัด 1 เซนโดยรอบเพราะครูจะเผื่อ1 เซนโดยรอบ อันนี้คือจะสอนเย็บนะไม่ได้สอนสร้างแบบนะจ๊ะหลายคนอย่ามางงอย่ามางงใครอยากดูสร้างแบบก็ไปดูคลิปอื่นคลิปนี้คือสอนเย็บ
ย้ำย้
เดี๋ยวจะมาแบบอะไรวะเนี่ยครูสอนเร็วไม่รู้เรื่องไม่ได้นะจ๊ะเธอ แล้วคราวนี้อย่าลืมด้วยนะเมื่อเราดู YouTube ปุ๊บ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างให้กำลังใจคุณครูนะคะคลิปดีๆจะได้มีต่อไปอ่ะตรงนี้ยาง1นิ้วก็วัดไปสักนิ้วครึ่งนะคะเผื่อพับยาง เพราะมันจะมีผล
อ๋อแต่ข้างหน้าตัดไม่ต้องเผื่อ
ข้างหน้าไม่ต้องเพราะเดี๋ยวข้างหน้าเราจะทำขอบเอวอีกนิดนึงนะแต่ข้างหลังเนี่ยตัดเผื่อยางยืดไปเลย เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูว่าตัดเผื่อยังไงนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูจะเอายางยืดมาให้ดู ชิ้นหน้าครูเสร็จแล้ววางไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวครูจะต้องตัดขอบเอวหน้าให้พวกเราดูด้วย อ่ะ เนี่ยชิ้นหน้าชิ้นหลังเนี่ยที่เราจะใส่ยางเนี่ยเราจะต้องวัดนี่ไง เนี่ยเราวัดนะแล้วเราก็เผื่อตรงนี้ไว้สำหรับเย็บไงเพราะเดี๋ยวเราต้องพับมาอย่างนี้ เห็นป่ะเดี๋ยวเราต้องพับมาแบบนี้นะ คราวนี้อธิบายนิดนึง เวลานะคะเวลาที่เราจะตัดยางหลังเนี่ย สมมุติว่าเอวเรา28ชิ้นหน้าเนี่ยมันได้7ก็คือ7 4 28ใช่ไหมแต่ชิ้นหลังเนี่ยเราจะต้องตัดยางเท่ากับ14ก็คือเอา7คูณ2 7 2 14ยางเนี่ยยางหลังเนี่ยต้องตัด14นิ้วแต่ว่า14นิ้วอาจจะหลวมไปเราสามารถลบได้2นิ้วนะคะก็คือตัดแค่12ตัดแค่12แล้วก็เผื่อข้างไว้ข้างละครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วก็คือตัด13นิ้วนั่นแหละตัดทั้งหมด13นิ้วไม่ต้องตัดถึง14ให้มันเล็กกว่าความเป็นจริงเวลาดึงมันจะได้สวยนะอ่ะ
อันนี้ถ้าสมมติว่าคนอื่นสร้างแบบของเขามาเสร็จแล้วแล้วควรเผื่อยังไงเอ่ย
ใช่ ถ้าของคนอื่นก็เหมือนกันให้ดูที่เอวสมมุติว่ารอบเอวเราเท่าไหร่ให้หาร4สมมุติรอบเอว28ก็หาร4ได้7 7เนี่ยแต่ชิ้นหลังมันมี2ชิ้นคือซ้ายกับขวาถูกไหมเราก็ต้องเอา7คูณ2มันก็คือ14นิ้ว แต่14นิ้วเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะ มันจะไม่มีการยืดสวยงามครูก็เลยแนะนำว่าถ้าจะให้ยืดสวยงามก็ลบไปสักนิ้วหนึ่งก็ให้เหลือ13นิ้ว แค่นั้นแหละคือลบไปนิ้วหนึ่งได้เท่าไหร่ลบไปนิ้วหนึ่งนะอ่ะคราวนี้ชิ้นหน้า เดี๋ยวเราจะต้องต่อผ้าชิ้นหน้าใช่ไหมเนี่ยเราจะต้องต่อผ้าชิ้นหน้าคราวนี้เอวเนี่ยมันเท่ากัน เราก็ต้องเอายางเนี่ยมาวัดเพราะเราจะต้องตัดเอวตรงนี้ทิ้งไปนิดหนึ่งเนี่ยแบบเนี้ยนะ เราก็วัดแล้วเราก็ขีดเส้น เพราะว่าผ้าเนี่ยจริงๆมันต้องยาวกว่านี้แต่คุณครูไม่พอเศษผ้านะ ชิ้นหลังคุณครูก็เอาออกไปเท่ากับยางเพราะเดี๋ยวเราจะต้องตัดขอบเอวอะให้มันเท่ากับยาง คือหรือว่าจริงๆแล้วเราจะต่อขอบตรงนี้ขึ้นไปก็ได้แต่ว่าผ้าเรามันไม่พอเนาะ คุณครูก็เลยตัดทิ้งไปดีกว่า อ่ะสมมุติว่าอันนี้มันเท่ากันแล้วนี่ไงให้เราดูแบบนี้นะเพราะเดี๋ยวนี้มันจะต้องพับยางลงมาแบบนี้เราต้องนึกอย่างนี้นะแล้วส่วนในตัวนี้มันต้องต่อขอบขึ้นไปมันจะต้องต่อขอบขึ้นไปแบบนี้มันก็จะเท่ากันพอดีเนี่ย ตรงนี้มันจะเท่ากันตรงนี้มันต้องต่อขอบขึ้นไปนะ เนี่ยต่อประมาณนิ้วนึงพอดีอ่ะคราวนี้เวลาตัดขอบชิ้นหน้าดูนะดูขอบชิ้นหน้านะเวลาเราตัด อุ้ย ขอบชิ้นหน้าเนี่ยให้เราพับเลยนี่เจอแนวพอดี ให้เราพับครึ่งแบบนี้เป็นขอบตรงๆเย็บไปธรรมดานี่ พับมาเลยอย่างนี้ นี่พับแบบนี้แล้วเราก็เอา pattern วาง นี่เอา pattern วางแบบนี้ นะ แล้วเราก็เอาไม้บรรทัดขีดเลย เอาไม้บรรทัดขีดขึ้นไป แบบนี้ อันนี้ก็ขีดขึ้นไป ขีดขึ้นไปแบบนี้เอาเผื่อไปเลย ให้เสร็จสับ อ่ะคราวนี้พอเผื่อขึ้นไปอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะตรงนี้เราก็วัดไปนิ้วหนึ่งแล้วก็เผื่อเย็บไปครึ่งนิ้ว อันนี้คือนิ้วหนึ่งเนี่ยก็คือขอบเท่ากับยางยืดแล้วก็เผื่อเย็บไปครึ่งนิ้วก็จะตีประมาณนี้ คราวนี้ชิ้นหน้านะจะเป็นสันทบก็ได้ไม่ทบก็ได้จะเย็บต่อขอบก็ได้แต่จริงๆอ่ะครูอยากให้มันเป็นสันทบ ครูก็พับทบละกันครูก็ทำได้ ทบไปเลยเอาพับทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยตัดทิ้งไป พอเราได้แล้วเราก็ตัด สันทบก็ได้มันจะได้ง่ายเดี๋ยวเราค่อยมาเข้าเอวตรงนี้ นี่เราก็ตีเอวเข้าไป สลับกันนะสลับกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรแค่สลับกัน อ่ะโอเคพอเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเริ่มวิธีการเย็บอันนี้คือเดี๋ยวเราเปิดให้ดู
เนี่ยโชว์อันนี้นิดนึงครับ
อันนี้มันจะอยู่อย่างนี้ลูกพอเราเย็บชิ้นหน้าเสร็จแล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้ เนี่ยมันจะเป็นขอบแบบเนี้ย เอาทางนี้แล้วกัน เนี่ยมันจะเย็บแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ จริงๆอันนี้คือสันทบคุณครู เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยพอเราเย็บนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยนะก็คืออันนี้เป็นชิ้นอย่างนี้สันทบแบบนี้ เป็นสันทบแบบนี้ อันนี้คือนิ้วหนึ่ง พับเสร็จแล้วเนี่ยนิ้วหนึ่งแล้วก็เผื่อเย็บอีกครึ่งนิ้วนะอ่ะเริ่มทำไอ้ขอบเอวหน้าเอาง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะก็คือเอวละ28เราก็ตัดเนี่ย ตัดเป็นสันทบแบบนี้นะก็คือ28ครึ่งหนึ่งก็คือ14เราก็ตัดเนี่ย14แล้วบวกข้างละครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วก็เป็น 15 ตัดขอบเนี่ย15 เซนแล้วก็ยาวเนี่ยสมมติ1นิ้วเนี่ยเราเอาไว้เป็นยางแล้วเนาะมันจะได้เข้ากับชิ้นหลังแล้วก็เผื่อครึ่งนิ้วแบบนี้ก็ได้พับทบแล้วก็วัดจากเอาเอวเราจริงๆแล้วหาร2นะอ่ะคราวนี้ขั้นตอนการเย็บเนี่ยก็คือเราจะต้องเย็บชิ้นหลังก่อนเพราะเราจะดึงยางชิ้นหลังให้เสร็จก่อน เราถึงทำชิ้นหน้าเพราะชิ้นหน้ามันจะง่ายละ อ่ะเราก็วางชิ้นหลังให้เสร็จเพราะเราจะต้องเย็บตรงเอวมันก่อนนะต้องเย็บตรงเอวมันก่อนมันจะได้ง่าย แต่นี่อย่าเย็บสุดนะเพราะว่าการเข้าเป้าเนี่ยเราต้องเข้าเป็นโค้งเป้าเราก็เลือกเย็บประมาณสักช่วงนี้ก็ได้ นิดหน่อยไม่ต้องไปเย็บจนสุด เพราะเดี๋ยวตรงเป้าเราจะต้องเข้าอีกแบบหนึ่ง
คุยไม่ได้เปิด
อันนี้เราเย็บไว้คร่าวๆ เย็บแบบนี้ นะล็อกไว้ก่อน เสร็จเราดึงยาง เป็นแบบนี้ ถ้าใครมีกรรไกรซิกแซกก็ตัดเอาถ้าใคร
อ๋อคือดึงยางก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ดึงไว้เลย ดึงไว้เลยตรงนี้ต้องดึงยางไว้ก่อน เนี่ยล็อกไว้ไม่งั้นมันยาก คนที่มือใหม่ก็ต้องทำแบบนี้นะ ใครอะโจรที่ไหนมา
พี่บัวลอยเหรอใครอ่ะ
ใจแฟนนะอ่ะคราวนี้เราก็เย็บตรงนี้ล็อกไว้ เย็บตรงนี้ล็อกไว้ก่อน ให้ตรงเส้นขอบเนี่ยตรงขอบยางยืดเนี่ยเป็นเส้นเอว ตรงนี้เป็นเส้นเอวแล้วก็
ก็คือเป็นเส้นตรงนี้เนาะ
ล็อกไว้ใช่ใช่คือเส้นเอวถูกต้องถูกต้องเป็นเส้นเอวจริงอะเส้นเอวจริงอะล็อกยางไว้ก่อน
ที่มันเส้นเป็นเส้นขนาดเอว เราแค่ข้างบนนะนิดเดียว
ล็อกนิดเดียวก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะต้องดึง คราวนี้ตรงนี้เราพับรีด เนี่ยตรงนี้เราพับรีด เนี่ย ถ้าคนชอบให้มียุกยิกยุกยิกข้างบนก็เย็บได้ก่อน1ตีนผีถ้าชอบแบบมียิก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 ระบายนะแต่อันนี้คุณครูคือทำเรียบเรียบนะ เราก็เย็บ ตรงนี้โค้งเอาหรือว่าบางคนที่ขยันเนาะอาจจะพับแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เย็บ แต่ถ้าผ้าเนื้อหนานะให้โค้งแล้วก็เย็บคราวนี้เวลาเราเย็บนะตรงนี้มันมียางเนี่ยมันจะมีความหนาของมัน เย็บพอดีไม่ได้ถ้าเย็บชิดพอดีเนี่ยยางจะบิด ให้เย็บออกมาอีกนิดนึงจากยางเนี่ยออกมาอีกนิดนึงเท่ากับความหนาของยางยางจะไม่บิดไม่ต้องเย็บชิดพอดีถ้าเย็บชิดพอดียางมันจะบิดนะอ่ะเราให้มันมีเนื้อที่แบบหลวมๆนิดนึง ก็เย็บ ประมาณนี้
แต่ห้ามทับยางห้ามโดนยาง
ห้ามทับยางเด็ดขาดเลยประเด็นสำคัญก็คือห้ามทับยางแต่มันจะมองเห็นอยู่ถ้ามองไม่เห็นก็คำๆเอา เย็บออกนอกยางนิดนึงประมาณความหนาของยางนี่สำคัญมากคือถ้าเราเย็บชิดยางมันกินยางปุ๊บเนี่ยมันจะดึงไม่ได้ละ อันนี้เย็บไปก่อน เดี๋ยวพอใกล้ๆตรงนี้เราจะดึงยางแล้วเห็นไหมเนี่ยเราจะค่อยๆดึงยางละเห็นปะ ดึงมาเรื่อยๆเนี่ยนี่เราก็ดึงมาเห็นไหมมันจะง่ายขึ้น เนี่ยเราก็ค่อยๆเย็บ เนี่ยเราก็ช่วยมันหน่อยหนึ่ง เนี่ยเราก็ค่อยๆดึงยางมา เนี่ยเห็นไหมดึงมาเรื่อยๆ คือถ้าเป็นจักรเล็กเนี่ยเราต้องพยายามนิดนึงเพราะว่าจักรเล็กมันจะเย็บยากกว่าจักรใหญ่ เนี่ยเราก็ดึงยางพยายามดึงนิดนึง ดึงมันมา แป๊บนึงนะลูกโอเค เนี่ยจับให้ดีนะดึงมา พอมาถึงตรงเส้นที่เรากดรอยไว้นะเราก็เย็บตัดยาง แบบนี้ แบบนี้ อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับคนยังไม่เป็น นี่ข้างหลังก็จะดึงเป็นแบบนี้ แต่ว่าบางคนนะที่เย็บเก่งแล้วเนี่ยคุณครูแนะนำว่าตรงนี้อย่าเพิ่งเย็บไอ้ตรงปิดตรงนี้อย่าเพิ่งปิด เดี๋ยวเราไปเย็บกับชิ้นหน้าแล้วหลบมาพร้อมกับขอบเอวมันจะสวยกว่าแต่ถ้าเกิดว่าอุ้ยไม่เอาอะครูยากหนูชอบง่ายๆก็แบบนี้ได้ถ้าผ้าเนื้อไม่หนาเนาะก็แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวต่อด้านหน้าแล้วก็มาเย็บข้างไปเลยอย่างนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่เคยเย็บมาก่อนเนี่ยให้เย็บแบบนี้มันจะรู้สึกง่ายและน่าทำกว่าก็คือดึงยางหลังเอารอไว้ก่อนเนี่ยยางหลังเนี่ย สวยเห็นไหม แล้วคราวนี้ชิ้นหน้ามั่งชิ้นหน้าก็เหมือนกันต่อตรงเป้าเนี้ยแต่ว่ายังไม่ต้องอะไรมันนะก็คือเย็บลงมานิดนึงก่อน เนี่ยเย็บลงมานิดนึงก่อนนะเย็บลงมานิดนึงก่อนเหมือนชิ้นหน้านั่นแหละต่อตรงเป้าไว้นิดนึงก่อน
เมื่อชิ้นหลัง
เหมือนชิ้นหลังนั่นแหละเย็บต่อมาเหมือนชิ้นหน้าชิ้นหลังชิ้นหน้าชิ้นหลังสับสนแล้ว ก็คือเย็บเนี่ยเหมือนกันเย็บเป้าเนี่ยมาเหมือนกันทั้งคู่เลยทั้งหน้าและหลังเนี่ยทำเหมือนกันเนี่ยเย็บไว้นิดนึงแค่เนี้ย เพื่อเราจะทำเอวก่อนไง คืออันนี้จะสอนเอวก่อนเราจะได้เห็นเอวแล้วเราจะได้มีความภาคภูมิใจในเอกราชและบรรพบุรุษของเรา ไม่งั้นพวกเราจะลำบากใจมากจะทำอะไรดีเนี่ยไม่เห็นภาพเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้นะมันซึมออกมาอย่าไปตกใจมันสามารถซักออกนี้เราก็พับ มี2วิธีแต่จริงๆอ่ะง่ายสุดก็คือเนี่ยเราเย็บอย่างเงี้ยเลยแล้วก็ตลบขึ้นมา นี่คือง่าย เนี่ยคือง่ายคนมือใหม่ใช้วิธีนี้ง่ายดีคุณครูว่าแต่ถ้าคนแบบว่าไม่ครูขามันดูหยาบคายดูไม่เรียบร้อย เธอก็เย็บแบบนี้ไปหนึ่งที แล้วเธอก็ยกขึ้นมาแล้วเธอก็พับแล้วเธอก็ พับไปหนึ่งทีก็ได้อ่ะครูจะเอาแบบวิธียากหน่อยแล้วกัน สำหรับบางคนที่ชอบอะไรยากๆไม่ค่อยชอบอะไรง่ายๆนะ เย็บไปตามเส้น เอายากๆก็ได้ลูกไม่ได้ซีเรียส พวกเราเก่งอะทำอะไรก็ได้ <laughs> เย็บหนึ่งที หนึ่งทีก็ประมาณสักเผื่อตะเข็บไว้เนี่ยครูเผื่อไว้1 เซนนะเธอก็เดินไว้ประมาณ1 เซน เหมือนเดิมถ้ามีที่กั้นผ้าวันนั้นให้ไปดูแล้วนะที่กั้นผ้า ใครยังไม่มีก็ไปซื้อเอาตามลิงก์ที่แนบไว้ร้านค้าที่แนบไว้ และอย่าลืมนะคะร้านค้าทั้งหลายแหละช่วยให้สปอนเซอร์ครูหน่อย
อืม
ครูจะได้มีของมาใช้ให้นักเรียนดู ติดต่อมาได้เลยนะ
ร้านผ้าก็ได้นะ
ร้านผ้าก็เอานะใครจะเป็นสปอนเซอร์ครูอารีมาเลยนะบอกให้เดี๋ยวจะแนะนำให้ อ่ะอย่างนี้ก็โอเคก็สวยดี เนี่ยนะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็พับนิ้วหนึ่งให้มันพอดีกับชิ้นหลังแบบนี้เดี๋ยวมันจะพอดีเดี๋ยวคุณครูจะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวคุณครูจะอมอันนี้เข้าไปนะอย่างเงี้ยอ่ะต่อข้างก่อนต่อข้างก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับอย่างอื่นต่อข้างเวลาต่อข้างตรงนี้ต้องตรง เอ้ยตรงนี้ต้องตรง เพราะเดี๋ยวคุณครูจะพับแบบนี้นะครูจะพับแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตรงกัน
เส้นอะ
เส้นตรงนี้ต้องตรงกันเพราะเราใช้แนวเดียวกันเนาะอ่ะแล้วก็เย็บ เวลาเย็บตรงนี้นะดูนะลูกนี่ดูเทคนิคนะครูพับเลยเห็นไหม เนี่ยครูหุ้มยางเลยนะกริ๊งเห็นยังเห็นยัง นี่เทคนิคมันนะ
ครูขออีกรอบ
อีกรอบอีกรอบคือวางเส้นเย็บเนี่ยให้ตรงกันเห็นป่ะวางเส้นเย็บให้ตรงกันเห็นป่ะ เนี่ยวางเส้นเย็บให้ตรงกัน
ก็คือเส้นนี้
เส้นเย็บจริงอ่ะเนี่ยเส้นเย็บที่เส้นเย็บตัวกางเกงกับตัวขอบเนี่ย
อืม
เห็นป่ะอันนี้คือที่เราต่อตัวกางเกงกับตัวขอบเนี่ย เราวางให้ตรงกับเส้นยางยางยืดชิ้นหลังที่เราเย็บไว้อ่ะเนี่ย ตรงกันปุ๊บเราก็วางอย่างนี้ใช่ป่ะเราก็พับตัวนี้ลงไปมันจะได้หุ้มยางไป มันจะได้สวยไม่เหลื่อมกันเวลาตอนที่เราพลิกออกมานะอันนี้เราก็ปิดไปแบบนี้แล้วเราก็เดินเย็บเดินเย็บ เย็บด้านข้างก่อน ต่อข้างก่อน ให้หน้ากับหลังมันให้หน้ากับหลังมันเป็นชิ้นเดียวกัน อย่าลืมย้ำด้วยล่ะ แล้วก็เย็บไป เนี่ยเราค่อยๆเย็บไปนะคะถ้าเรามีไอตัวกั้นผ้านะมันก็ง่ายง่าย อันนี้ไม่มีตัวกั้นผ้าก็ยังดียังมีปากกาแบบว่าปากกาลบได้ด้วยน้ำนะ วันนั้นคลิปนั้นนะคุณครูสอนปากกาที่รีดแล้วหายไปอันนี้ปากกานี้นะโดนน้ำแล้วหายไป
เอออันนี้รีดไม่หาย
อันนี้รีดไม่หายนะแต่โดนน้ำแล้วหายเธอเลือกให้ดีๆล่ะเธอจะใช้ไหนนี่คุณครูให้ดูก่อนข้างหนึ่ง เป็นไงความเรียบร้อยเห็นปะมันจะหุ้มไปเลยเนี่ยมันจะไม่เยอะเห็นไหมมันจะหุ้มไปเลยเนี่ยจะหุ้มไปเลย
อืม
นะหุ้มไปเลยแบบเนี้ยตรงนี้ก็จะเรียบเห็นปะตรงนี้ก็จะเรียบนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็พับรีดมันก็จะเท่ากันนะอ่ะคราวนี้ มาอีกข้างหนึ่ง เหมือนกันอีกรอบถ้าสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจ วางตรงรอยเย็บต่อระหว่างตัวกางเกงกับตัวขอบวางให้ชิดพอดีกับตัวยางแล้วก็ พับเส้นนี้ลงมา แบบนี้ นี่ แล้วก็เย็บ จากตรงนี้มาแบบ ไม่ได้คุณครูมองไม่เห็น ครูก็ต้องเย็บแบบนี้ถึงจะมองเห็น เราก็เย็บนะ หนูตะเข็บต่างๆนะครูไม่ต้องบอกนะลูกหนูสามารถโค้ง หรือตัดด้วยกรรไกรซิกแซกได้เลยนะไม่ต้องรอครูบอกลูก เย็บเสร็จทีละตะเข็บก็ไปตัดไปโพ้งไปอะไรให้เรียบร้อยนะคะ โอ้เล็กสงสารเล็กมากเลยวันนี้เห็นเล็กยุ่งจัง ใช่อ่ะแล้วก็พลิกกลับมา เห็นหน้าครูสิถึงจำได้ใช่ไหม นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กลับออกมาเลย คราวนี้นะคะเดินลงนะลงเส้นเนี่ยลงให้พอดีเลยนะจ๊ะเทคนิคของมันก็คือ อะไรครูเคยสอนไปหลายคลิปแล้วนะ คือดึงหน่อยๆแล้วเย็บให้ลงร่อง มา เนี่ยเดินลงไป
ข้างหลังคือเราโพงเอาใช่ไหมครู
ข้างหลังคือโพ้ง ข้างหลังคือเราโพ้งเอานะเนี่ยเราดึงหน่อย เย็บให้ลงร่องแต่สีขาวอ่ะหนูอาจจะไม่เห็นมันลง เพราะว่า มันเห็นชัดไงมันก็เลยไม่เห็นหรอกว่าลง เนี่ยคือแหกมันออกมาอย่างเงี้ยลูก เวลาเย็บอะแหกไปด้วย <laughs> ดูพูดจาหยาบคายเนาะแหก คือดึงให้มันแยกจากกันอ่ะไม่แหกก็ได้ดึงให้มันแยกจากกัน แต่คุณอาจจะติงเล็กๆ แต่ครูว่าภาษาบ้านๆนะเนาะแหกเนี่ยครูว่าเราเข้าใจอ่ะ ครูว่าพวกเราต้องเข้าใจนะ เสร็จแล้วย้ำด้วยนะเนี่ย คือต้องให้มันลงแบบนี้นะลงแบบนี้เห็นไหมเนี่ยลงแบบนี้สวยงามแบบนี้ ที่ไม่สวยงามครูจะมือปิดไว้ <laughs> สวยงามก็คือแบบนี้นะ ก็มีบ้างเนาะแหมกรุบกริบ
ต้องใช้สีเดียวกับสี
ต้องใช้สีเดียวกับผ้านะไม่ต้องมาเย็บสีคนละสีครูอันนี้ไม่ใช่จีวรพระนะเธออย่ามาทำเป็นแหมครูคะครูเอาจีวรพระที่ไหนมาเย็บไม่
ผ้านะ
no อันนี้คือผ้าโทเรนะคะซึ่งได้รับการบริจาคนะคะซึ่งใครอยากจะบริจาคก็เชิญรับหมดนะคะ มันคือสวยเวอร์ อ่ะคราวนี้ มาดูที่ เป้านะคะเหมือนเดิมจริงๆเราต้องเข้าเป้าก่อนก็คือเข้าเป้าหน้ากับเป้าหลังนี่เย็บก่อน นี่เข้าเป้าหน้ากับเป้าหลังก่อน
อันนี้คือหน้ากับหลังประกบ
หน้ากับหลังเอาเป้าก่อนนะอย่าเพิ่งไปยุ่งตรงอื่นนะ ตรงอื่นเรายังไม่ใช้เราจะใช้เป้าหน้ากับเป้าหลังก่อน เย็บไป หลายคนว่าครูขาเป้าหน้ากับเป้าหลังไม่เท่ากันถูกสิมันจะไปเท่ากันได้ไงเป้าหลังมันจะยื่นกว่าเป้าหน้านะใครเท่ากันอะผิดเธอใส่ไม่ได้แน่หลังแน่นอนเข้าวิน วินไหนก็ไม่รู้ละเรื่องเธอละถ้าเกิดใครทำเป้าหน้าเป้าหลังก็มาขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ เป้าหลังจะยื่นมากกว่าเป้าหน้าจำไว้นะคะที่รักทั้งหลาย จับไป แค่จับเส้นกดรอยให้ตรงกันอย่างอื่นไม่ต้องไปคิดเยอะ มันไม่เท่ากันหรอกเพราะเป้าหลังมันยื่นกว่าเป้าหน้า แต่เธอจับเส้นใต้ท้องขาเส้นใต้ท้องขานะให้มันเท่ากัน ออกมาแล้วเป็นขาแล้ว นี่ ด้านหนึ่งเป็นด้านผิดก็คือไม่ต้องกลับออกมาส่วนอีกด้านหนึ่งที่เราเย็บกลับไปอย่างเงี้ยเราให้เราพลิกออกมาเป็นด้านถูกเพราะมันจะต้องถูกกับผิดไปเสียบกันนะ นี่ เราได้ด้านหนึ่งเป็นด้านเห็นไหมด้านผิดด้านอีกด้านหนึ่งเรากลับออกมาแล้วมันจะเป็นด้านถูกแบบนี้เอาอีด้านถูกเนี่ยไปยัดเข้าไปในอีด้านผิด นี่แบบนี้ นี่ เอาด้านถูกไปยัดใส่ในด้านผิดนี่เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ดึงตรงนี้ขึ้นมา นี่เห็นไหมเนี่ยเราก็เย็บต่อเนื่องมาถึงไอ้ที่เราล็อกไว้ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเราก็มาเย็บต่อเนื่องได้เลยนะ เนี่ยเราก็จะวนเป้าถ้าเธอไม่วนเป้าแบบนี้นะกางเกงนะเย็บไม่วนเป้าแบบนี้นะเธอใส่ยังไงเป้ามันก็ล้าง เธอไปสังเกตดูว่าคู่ขากางเกง ซื้อมายี่ห้อเนี้ยไม่สวยเลยร้านเนี้ยไม่สวยเลยเธอไปดูสิเขาไม่ได้เย็บวนเป้าถ้าไม่ได้เย็บวนเป้านะยังไงก็ไม่สวย คือถ้าเป็นการเย็บเป้ากางเกงอ่ะเธอต้องมาเย็บวนเป้ามันถึงจะดูสวย ถ้าเย็บตัดไปเลยอ่ะยังไงมันก็ล้าง เราก็เย็บวนไป เย็บวนไปนะคะ วนไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวให้ไก่ใส่ ไก่ไซส์เล็ก อ่ะเย็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ วนขึ้นมา เนี่ยแล้วก็ไปเจอกันกับที่เราเย็บเป้าหน้ามานะ เราก็ย้ำนะคะโอเคเสร็จ สมบูรณ์แบบงามงด มีจากโค้งก็โค้งนะคะไม่มีก็อย่าไปเครียดนะคะลูกไม่ต้องไปถึงขั้นซื้อนะเครียดมากแล้วก็ซื้อไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะคะอ้าวเสร็จแล้ว นี่เป็นไงล่ะให้รู้สักบ้าง นี่ ครูไม่เย็บชายแล้วนะพวกเธอก็ต้องรู้นะใครอยากจะไปพับเย็บชายก็ไปพับเย็บเอา
อันนี้สอนแค่ตรงนี้เนาะ
ครูจริงๆครูสอนแค่เอว นะถ้าชายกางเกงเนี่ยก็ไปพับเนี่ยคุณครูพับให้ก็ได้อ่ะเธอก็ไปเย็บเอาคุณครูไม่ได้เย็บนะเพราะว่าสอนไปหลายรอบแล้วไอ้พับเย็บชายเนี่ยเราจะสอนพับเย็บแค่เอวเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะสอนคลิปอื่นพวกเราอีกยังมีการทำซิปซ่อนซิปอะไรเยอะแยะลูกนะเนี่ยสวยงามมาก ขอย้ำไม่ใช่จีวรพระนะคะ <laughs> ผ้าโทเลค่ะสีส้มด้วย ด้านหลังสวยงามแบบนี้ เดี๋ยว เย็บล็อกไว้นิดนึงไหมให้ครูไก่ใส่ให้หน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวครูเย็บล็อกไว้ให้หน่อยหนึ่งแล้วกัน จะได้ให้คนลองใส่ให้ดู อ่ะ มาดูกันนะคะนี่นางแบบเราใส่เสร็จละ อันนี้ก็ดึงยางหลังเห็นไหมคะสวยงามนะปลายขาจะเริ่มดูนะเพราะครูบอกแล้วไงครูว่าเย็บให้เราดูเลยนี่ข้างหน้า นี่จะเป็นแบบนี้นะคะเอาดึงได้กันหน่อย <laughs> ตัดได้ดีนะอันนี้เป็นแบบนี้โอเคนะ สวยงามมากนะคะนางแบบใส่สวยขอบคุณนางแบบนะคะ